หลังดูจบแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมสนุกนะ มันสนุกด้วยการที่เรื่องราวเนี้ยมันมีความน่าติดตาม หนังเรื่องนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นหนังที่แบบสยองแบบสุดๆ แต่ว่าผมมองว่าถ้าสมมติคุณมองเป็นแบบหนังระทึกแบบสืบสวนแบบพวก Longlegs อะไรพวกเนี้ย ผมเชื่อว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่สนุกสำหรับคุณมากๆครับ แล้วก็ถ้าสมมุติคุณชอบเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวน เรื่องไอเดียในเรื่องอ่ะ พอเราดูไปถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ มันก็จะมีบางจุดที่ค่อนข้างเดาได้ แล้วก็มันมีบางจุดที่อาจจะไม่ได้สมเหตุสมผลสักขนาดนั้นด้วย อย่างเช่นแบบพวก plot hole ที่มันก็มีคำถามที่ถูกตั้งระหว่างการดูทั้งเรื่องไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ท้าทายผู้กำกับมากๆ เพราะว่าปกติเรามองกลับไปดูหนังหลายๆเรื่องที่เล่าหลายๆมุมมอง อย่างเช่นแบบ Last Duel อย่างเช่น Rashomon หรือว่าอีกมากมาย ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้แบบไหลลื่นมากๆที่สุดแล้วล่ะ Weapons ฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ